เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณวีระสมความคิดนักสิทธิมนุษยชนและนักร้องเรียนการประพฤติมิชอบประพฤติผิดของนักการเมืองและข้าราชการระดับสูง วีระได้เดินทางไปที่สำนักงานปปช.และฟ้องร้องทุกกล่าวโทษหลายกรณีโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลบิ๊กโจ๊ก และที่น่าสนใจเป็นคดีหนึ่ง ที่มีเบื้องหลังมาจากเหตุการณ์เมื่อ ปลายปีที่แล้วในขณะที่จะมีการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและปรากฏคล้ายมีความขัดแย้งภายใน สำนักงานตำรวจแห่งชาติเริ่มปะทุขึ้นณจุดนั้นจนถึงบัดนี้ และบิ๊กโจ๊กได้พูดในลักษณะที่ป้องกันตัวเอง เพราะมีความรู้สึกว่าถูกข่มเหงรังแกกลั่นแกล้ง บิ๊กโจ๊กได้กล่าวว่า ถ้าถึงคราวผมเนี่ยทำนองนี้นะครับถ้าถึงคราวผมเนี่ยอย่าให้ผมเปิดเผยนะ ผมเปิดเผยออกมา พังทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นั่นเป็นคำกล่าวของบิ๊กโจ๊ก ที่ทำให้ประชาชนรู้สึก เออ ชงนอย่างน้อยที่สุดและบางคนอาจจะตระหนกโอ้จะล่อกันถึงขนาดนี้นะภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และก็มีการเรียกร้องเรื่อยมาว่าให้บิ๊กโจ๊กเผยออกมาว่าใครทำอะไรที่เป็นการทุจริตอย่างไร มันจะได้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน แต่ จากบัดนั้นจนกระทั่งถึงบัดนี้บิ๊กโจ๊กก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผย ว่าผมเปิดเผยขึ้นมาแล้วพังทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และยิ่งกว่านั้นในระยะหลังที่บิ๊กโจ๊กได้ทำการโต้ตอบต่อฝ่ายตรงกันข้าม ในเรื่องการปกปักรักษาตัวเองน่ะซึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะป้องตัวเองใช่ไหม และบิ๊กโจ๊กก็ได้ยังได้แย้มว่าโอ้ยมากลั่นแกล้งผมซึ่งไม่มีมูลความจริงแต่ทำไมไอ้เรื่องที่ ไอ้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ไปรับเงินมาเป็นร้อยล้านน่ะทำไมไม่ไปดู <laughs> มันมีข้อความคล้ายๆอย่างนี้เกิดขึ้นนั่นแหละ ก็เป็นแรงบวกที่มานะในการที่เหมือนว่าบิ๊กโจ๊กนี่รู้เรื่องการกระทำความผิด แล้วทำไมไม่ดำเนินการให้มันเป็นรูปคดีไปสืบหาไปจับตัวคนกระทำผิดที่เป็นตำรวจหรือภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นแหละเป็นคดีที่คุณวีระได้ไปฟ้องที่ปปช.แล้ว แต่ขณะนี้มีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือการรุกป่าที่เขาใหญ่ ดังที่เราได้ทราบกันแล้วเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมโหฬารมาก เพราะว่าไอ้ผู้บุกรุกเนี่ยมันมีทั้งกำลังทุนและกำลังทรัพย์และกำลังอำนาจ ในการที่จะไปรุกป่าเขาใหญ่มาเป็นของตนเองและพรรคพวก ป่าเขาใหญ่นะอุทยานแห่งชาติมรดกโลก <laughs> มูลค่าของที่ดินที่สามารถจะบุกได้เนี่ยนะมันจะเป็นหลายหมื่นล้านเป็นแสนล้านกันเลยทีเดียว นะเพราะฉะนั้นเป็นที่หมายปองของผู้ที่คิดทุจริตประพฤติมิชอบและวางแผนการในการรุกล้ำที่สาธารณะคือที่ป่าโดยผิดกฎหมาย และในเหตุการณ์นี้ผู้ที่รณรงค์อย่างแข็งขันในการต่อต้านการรุกป่าก็คือ ผอ.ชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรนะแห่งกรมอุทยานแห่งชาติ ที่คุณชัยวัฒน์ได้ต่อสู้รณรงค์แล้วเผยว่า ผมพยายามสืบเสาะมา และผมรู้ ว่าใครอยู่เบื้องหลังการรุกป่าเขาใหญ่ เมื่อเรื่องเขาใหญ่กลายเป็นวิวาทะอย่างรุนแรงระหว่างคุณชัยวัฒน์ กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และมีการพยายามที่จะต่อสู้กับการรุกป่าเขาใหญ่ ในที่สุด ร้อย เอกธรรมนัสพรหมเผ่า นะก็บอกว่าผมเนี่ยเพิ่งเข้ามาเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรไม่กี่เดือนนี้เอง วงเล็บนี่วงเล็บเป็นข้อสังเกตของผม แล้วทำไมสื่อมวลชนไม่ให้ความสนใจเขามากมายถึงขนาดนั้นนะที่ที่ว่า อะไรอะไรไม่ชอบอะไรเนี่ยคุณธรรมนัสก็เพิ่งเข้ามาแล้วก่อนหน้านั้นน่ะมันมีใครเป็นเจ้ากระทรวงนี้อยู่ตั้งสี่ห้าปีก่อนน่ะและแผนการรุกป่าเขาใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดมาเดือนสองเดือนตอนที่เพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลและที่คุณธรรมนัสจาก พรรค ลุงป้อมเนี่ยมาเป็น ผสมเข้ากับรัฐบาลนี้อ่ะ มันมันไม่ใช่เพิ่งเกิดตอนนี้มันเกิดมาพักใหญ่แล้ว และรัฐมนตรีธรรมนัสก็ได้แย้มว่าผมรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังการ บุกป่าเขาใหญ่ <laughs> เพราะฉะนั้นผมจึงมีเอกสาร <laughs> ผมจึงกล่าวในคลิปนี้ขอเรียนต่อคุณวีระสมความคิดว่าคุณได้อีกสองคดีแล้วครับ ขอให้คุณเดินทางไปที่ปปช.ฟ้องร้องต่อผอ.ชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรว่าละเมิด ไม่ปฏิบัติหน้าที่ให้ซื่อตรงตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเพราะกลุ่มความลับของผู้กระทำความผิดแล้วไม่ยอมมามาเปิดเผยหรือจับตัวมา นั่นคดีที่หนึ่ง คดีที่สองขอให้คุณวีระสมความคิดไปร้องทุกข์กล่าวโทษต่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าว่ารู้ความลับผู้กระทำความผิดแล้วไม่ยอมไปดำเนินการจับตัวมาหรือเปิดเผย เป็นการประพฤติมิชอบตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ได้สองคดีใหญ่ครับคุณวีระในเมื่อคุณก็กระโจนลงมาในจุดนี้แล้วรีบไปปปชเร็วๆเลยฟ้อง คนดังระดับชาติอีกสองคน <laughs> เพิ่มความดังให้กับคุณวีระสมความคิดแน่นอน ดังระเบิดเพิ่มขึ้น <laughs>